มาดูเรื่องงานพลังงานในข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้โจทย์กำหนดว่า วัตถุมวล 1 กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็ว 10 เมตรต่อวินาที บนพื้นระดับเกลี้ยงเข้าชนสปริง ซึ่งติดกับผนังและมีค่านิสปริงเป็น 400 นิวตันต่อเมตร อยากทราบว่าสปริงจะหดเข้าไปมากที่สุดเท่าไหร่ ก็จะเห็นได้ว่าข้อนี้นะครับเป็นโจทย์เกี่ยวกับการ เปลี่ยนรูปแบบพลังงานตรงๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อน แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเฉลยข้อนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีกตัวอย่างหนึ่ง ซึ่ง อาจจะทำให้นักเรียนบางส่วนเนี่ย น้องๆบางส่วนเนี่ยครับ อาจจะงงได้ โอเคนะ ตรงนี้นะครับเราก็อ้างว่า พลังงาน ก่อน ย่อมเท่ากับพลังงานหลัง ตรงเนี้ยที่เราอ้างได้เพราะว่ามันเป็นกฎทรงพลังงานถูกป่ะครับ ที่อ้างได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือน้องอาจจะ ชินกับสูตรนี้ คือ พลังงานตำแหน่งที่1เท่ากับพลังงานตำแหน่งที่2ใช่ป่ะ แต่ว่าที่ข้อเนี่ยเราใช้หลักการอ้างเนี่ย อาจจะต่างกันนิดนึง คือว่าพลังงานก่อนเนี่ย e 1บวก w 1ไป2เท่ากับซิกมา e 2ตรงนี้เห็นป่ะครับ ความจริงแล้วเนี่ยเราย่อสูตรนี้ครับมาเป็น สูตรนี้ ซึ่งน้องเนี่ยไม่ต้องจำ เพราะว่าถ้าน้องเนี่ยเข้าใจมัน ก็สามารถที่จะ ใช้ในการแก้ปัญหาได้เลย ข้อนี้นะครับจะเห็นได้ว่าพื้นระดับเนี่ยมันเกลี้ยง ดังนั้นเนี่ย จึงไม่มีตัวนี้ใช่ป่ะน้อง ไองานจาก1ไป2เนี่ยไม่มีการสูญเสียพลังงาน เพราะว่าเขากำหนดมาว่า พื้น ระดับ มันเกลี้ยง นะครับ จึงอ้างในสูตรนี้ได้เลย แล้วก็ พอมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ใช้สูตรนี้แล้ว เราก็ต้องมองว่าระบบของเราคืออะไร คือซิกมา e เนี่ยมันจะอ้างได้ ซิกมา e ก่อนกับซิกมา e หลังเนี่ยมันจะอ้างได้ก็ต่อเมื่อว่าระบบเนี่ยทั้งก่อนและหลังเนี่ยเป็นระบบเดียวกันถูกป่ะครับ ดังนั้นเราต้องเซตก่อนว่าระบบของเราคืออะไร ซึ่งถ้าเราวิเคราะห์จากโจทย์เนี่ยเราต้องเซตให้ระบบของเราเนี่ยเป็นวัตถุ บวกสปริง นะครับ เราก็อ้างเลย เพราะว่ามีอยู่2ตัวละครในนี้ถูกป่ะครับ คือวัตถุแล้วก็สปริง แล้วก็อ้างเลยครับซิกมา e ก่อนประกอบด้วยอะไรบ้าง ซิกมา e ก่อนก็ ประกอบด้วยความเร็วใช่ไหมครับ พลังงานจากความเร็วของมวล1กิโลกรัมใช่ป่ะ ก็เป็นพลังงานจลน์ 1/2 mv กำลังสอง มีพลังงานศักย์สปริงไหมครับ ไม่มีถูกป่ะครับ การก็ต้องเขียน มีพลังงานศักย์โน้มถ่วงไหมครับ ก็ไม่มีใช่ไหมครับ เพราะว่า ทั้งวัตถุแล้วก็สปริงเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกันใช่ไหม ก็มาต่อเลยครับ เท่ากับซิกมา e หลัง ซิกมา e หลังเนี่ยจะพบว่าเขาอยากทราบค่าที่สปริงหดเข้าไปมากที่สุด การที่จะทราบค่าว่าสปริงหดไปมากที่สุดเนี่ยเราต้องรู้ความเร็วของวัตถุใช่ป่ะ ซึ่งเรารู้แล้วว่ามันเป็นศูนย์ เพราะการที่สปริงจะหดไปมากที่สุดได้เนี่ยวัตถุจะต้องหยุดนิ่งใช่ป่ะครับ หยุดนิ่งชั่วขณะหนึ่งตรงนั้นเนี่ย ขณะนั้นๆความเร็วต้องเป็นศูนย์ ดังนั้นเนี่ย ที่ซิกมา e หลังเนี่ยจะไม่มีพลังงานจลน์ใช่ป่ะครับ เพราะวัตถุ v เป็นศูนย์ใช่ป่ะ จึงมีแต่พลังงานศักย์สปริง ซึ่งสูตรคือ1/2 ks กำลังสอง ดังนั้นก็ที่เหลือก็คือการคิดเลขแล้วใช่ไหมครับ1/2ตัด1/2แทนค่า m เป็น1 v เป็น10กำลังสอง เท่ากับ k k คือ400 s คือค่าที่ต้องการหา ก็ตัดนะครับ จะได้ s กำลังสองเท่ากับ1/4หรือ s เท่ากับ1/2หรือเท่ากับ 0.5 เมตรนั่นเอง ตรงนี้คือคำตอบ ถึงตรงนี้ครับน้องจะยังไม่งง คือมันเป็นการเปลี่ยนแปลงพลังงานธรรมดา แต่ว่า ถ้าพี่เปลี่ยนโจทย์สักนิดนึง พี่เปลี่ยนว่า คือตรงเนี้ยมันอยู่ในเป็นการคิดในแนวระดับถูกป่ะครับ แต่ว่าถ้าพี่เปลี่ยนเป็น หากข้อนี้ ให้คิดตามเงื่อนไขนี้ทุกอย่างเลย แต่คิด ใน แนว ดิ่ง โอเคนะครับ คิดในแนวดิ่งเนี่ย เพื่อความเข้าใจเดี๋ยวพี่จะลองวาดรูปให้ดูก่อนนะครับ ก็คือมีสปริงเนี่ยผูก วัตถุเอาไว้นะครับ ซึ่งวัตถุเนี่ยมีมวล m สมมติ คือถ้าตอนเนี่ยวัตถุมีความเร็ว v 1 แล้วก็สปริงตัวเนี้ยไม่ได้หดนะครับสปริงตัวเนี้ยไม่ได้หด ถ้าภายหลังเนี่ยพบว่า วัตถุเนี่ยเลื่อนลงมา เป็นระยะ h แล้วก็หยุดนิ่ง เลื่อนลงมาเป็นระยะ h นะครับ ถ้าเขากำหนดโจทย์มาแบบเนี้ยถ้าเขาถามว่า ระยะ h ต้องเป็นเท่าไหร่ ระยะ h คือค่าที่สปริงยืดสูงที่สุดใช่ป่ะครับ h เนี่ยเท่ากับระยะที่ สปริง ยืด max ใช่ป่ะ พอมาถึงขั้นนี้เนี่ย คือน้องดูพี่เฉลยเมื่อกี้น้องก็จะทำได้เลยว่าซิกมา e ก่อน เท่ากับซิกมา e หลัง ใช่ป่ะครับน้องหลายคนเนี่ยก็อ้างสูตรนี้เลยแล้วก็ แทนค่าไปเลยว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเราให้ระดับหลังเนี่ยเป็นระดับอ้างอิงเนื่องจากว่ารูปนี้ไม่มีการสูญเสียพลังงานใช่ป่ะก็อ้างได้เลยถูกป่ะครับ ก็เป็น1/2 mv กำลังสองบวก mgh แล้วก็เท่ากับ1/2 ks กำลังสองน้องก็จะอ้างแบบนี้เลยใช่ป่ะครับ ซึ่ง การอ้างแบบเนี้ยถูกต้อง โอเคนะแต่ว่า ถ้าน้องไม่ได้เจอโจทย์อย่างเมื่อกี้มาก่อนเนี่ย พี่เชื่อว่าน้องหลายคนเนี่ยอาจจะอ้างแบบนี้ครับแรงขึ้นเท่ากับแรงลง คือน้องจะมาดูที่รูปที่2เลยแล้วก็อ้างว่าแรงขึ้นเท่ากับแรงลง mg แรงลงคืออะไรครับคือ mg เท่ากับ แรงขึ้นคืออะไรครับ K K H ใช่ป่ะครับเพราะว่า h เนี่ยคือความสูงแล้วก็เป็นระยะยืดเช่นเดียวกัน พี่เชื่อว่าน้องหลายคนเนี่ยอาจ จะแทนค่าแบบนี้ ซึ่งถ้าน้องแทนแบบเนี้ย มันก็จะเจ๊งเลยนะครับ มีเหตุผลที่แทนค่าแบบนี้ไม่ได้ เหตุผลเบสิกเลยนะครับก็คือการแทนค่าแบบเนี้ยแทนค่าได้ ก็ต่อเมื่อ สมดุลใช่ป่ะครับ แต่ว่า ระยะ h คือที่เขากำหนดคือระยะที่สปริงยืดมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่สภาพที่สมดุล มันหยุดแค่ชั่วขณะครับคือระยะ h เนี่ยเกิดจากการน้องลองจินตนาการตามนะครับก็คือมันหยุดแค่ชั่วขณะหนึ่ง และพร้อมที่จะมีความเร่งสูงครับพร้อมที่จะยืดกลับทันที ดังนั้นเนี่ยมันมีความเร่งและความเร่งเนี่ยมันไม่ใช่ศูนย์ถูกป่ะครับ ดังนั้นเราจะอ้างแรงขึ้นเท่ากับแรงลงไม่ได้ โอเคนะ ก็ตรงนี้ก็เป็นข้อที่ควรระวังอีกข้อหนึ่งนะครับสำหรับสปริงในแนวดิ่งนะ คือแนวราบจะไม่มีปัญหานี้หรอกครับใช่ป่ะการแทนค่าแนวราบคือเป็นการแทนแบบตรงๆไปเลยแต่ว่าถ้าน้องเจอโจทย์แนวดิ่งเนี่ย ก็ต้องดูว่าเขาหาระยะ ถ้าเขาหาระยะ ยืดมากสุดเนี่ย ก็ใช้ ซิกมา e ก่อน เท่ากับซิกมา e หลัง แต่ว่าถ้าเขาหาระยะยืด ที่ณขณะ ที่ระบบ สมดุลอย่างเงี้ย น้องก็ต้องอ้างซิกมา f เท่ากับ0แล้วก็แรงขึ้นเท่ากับแรงลง อย่างเงี้ยครับโอเคนะ ตรงนี้ก็เป็นข้อสรุป พี่จะสรุปโจทย์ข้อนี้ให้อีกทีก็คือโจทย์ข้อนี้สามารถอ้าง ซิกมา e ก่อนเท่ากับซิกมา e หลังได้เนื่องจากว่าไม่มีการสูญเสียพลังงานพอน้องอ้างเสร็จแล้วเนี่ย น้องก็แทนค่าแต่1ส่วน2 mv กำลัง2น้องต้องรู้ก่อนว่าระบบของน้องคืออะไรในที่นี้คือวัตถุกับสปริง มีอันใดอันหนึ่งจะคิดไม่ได้ถูกป่ะครับเพราะว่าตัวละครในข้อนี้มี2ตัว น้องก็จะได้ค่า s มา 0.5 ซึ่ง สปริงในแนวราบตรงเนี้ยมันไม่มีปัญหาหรอกก็ทำได้สบายอยู่แล้วเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกันครับ